อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยกระแสคู่จิ้นนุกปาย
ไม่ได้ ฮะ ต้องบอกว่าเกิดคู่จิ้น แห่งประวัติศาสตร์นะครับในวงการบันเทิงไทยคุณผู้ชมครับ
ครับ
ครับ
ตอนแรกก็สงสัยว่าน้องนุ้งน้องปายเนี่ยทำไมถึงโด่งดังขนาดนี้นะฮะในวันที่ เก้า มิถุนายนครับคุณผู้ชมครับได้มีการนะฮะโพสต์เพลงนะครับรักนะเต้าวาน
นี่ นี่พี่ เออ
เพียงพริบตาเดียว
ครับ
เออ
คนดูเข้ามา ห้าสิบแปดล้านวิว
โอ้ โห
ที่พี่ที่พี่เล่าข่าว
แปะแซะข่าวครับ
เป็นไงเท่าไหร่
มีคนดูหกสิบหกคนครับ
ล้านล้าน
หกสิบหกล้านเหรอ
ล้าน
หกสิบหกล้านเหรอ
หกสิบหกล้าน
หกสิบหกคน
คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักด้วยความเป็นธรรมชาติของน้องทั้งสองคนนะครับน้องนุกธนดลกับน้องปายหรือปายปายโอริโอหรือปายฉัตรนภานะครับ
ครับ
ครับ
โอ้โหบอกเลยฮะป๋ามีคอนเสิร์ตที่ไหนบัตรหมดเกลี้ยงภายในพริบตาจริงๆเพราะ
โอ้
เอาละ
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้
เอาละ
เอออ่ะ
ผมเข้าไปติดตาม TikTok เขาคุณผู้ชมครับต้องถามให้ได้ว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกันจริงหรือหรือว่าคุณเป็นแฟนกัน
อืม
ต้องถามเขาแล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ยัง
ถามเลยถามได้ไหม
เอาเบอร์ไปแล้วนี่เอาเบอร์ไปแล้วนี่
มา เอาเบอร์ไปแล้ว
มาเลย
เออเบอร์ไปแล้ว
มา
มาฮะ
ฮัลโหลสวัสดีครับอายยา
โอ้อยู่คู่กันด้วยโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ ย
หนูค่ะหนูค่ะหนูชื่อนุกมากับนุกแล้วก็มากับไป
ไป
เย้
ค่ะ ไปค่ะหนูชื่อปายมากับปายแล้วก็กับนุก
เออ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมทำไมเขาทำแล้วน่ารักกว่าเราทำเยอะมากเลย
เออ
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 สวัสดีปาดูครับ
สวัสดี
ครับ
ปลาดูอะไรล่ะชื่อกิ๊ก
พี่บีครับผม
บัว
อ่ะเป็นมุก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 
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
เป็นมุกอะไรเนี่ยหน้าตาดูหน้าตาเขาดิ
เออ
นี่เขาเขา สรุปชื่อกิ๊กนี่จ๊ะ
อ๋อพี่กิ๊ก
อ๋อจำได้
อ่าใช่
เออ
อยู่
เออ
พี่กิ๊กอะ
ครับ
เออ
จำได้หรือเปล่า
จะฮะ
พี่กิ๊กอะจำได้หรือเปล่า
อืม
ทำไมจำได้หรือเปล่า
น้องนุน้องปายพี่ได้ยินว่า
ส่วน ครับผม
พี่ได้ยินว่าพี่สิงห์เขาเนี่ยเจ้าของค่ายเนี่ยเขาไปเที่ยวไม่ใช่เหรอแล้วตอนแรกเห็นบอกว่าจะไปเที่ยวแล้วทำไมนุไม่ไปอ่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อจริงๆแล้วจะได้ไปเที่ยวครับพี่สิงห์จะพาไปเที่ยววันที่วันที่หนึ่งวันที่สองกลับมาวันที่สามแล้วทีนี้
เออ อ่ะ
เขาเขาไม่สบายเมื่อวานเมื่อวาน
ครับผมป่วย
ก็เลยก็เลยเออก็ต้องอยู่ดูแลเขาอะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ว้า
ดูแลเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนนะคือ
ต้องดูแลผมต้องดูแล
ว้า
อ๋อ
เฮ้ยคุณโอเวอร์มากเลยคือน้องเขาไม่สบายก็ปล่อยเขานอนเดี๋ยวคุณไปดูแลแล้วเขาจะหายเหรอคุณจบหมอหรือไง
ไม่
เออคุณจบหมอ
อะไรนะ
คุณจบหมอแล้วไงป้าดูว่าเนี่ย
ผม ปากิ๊ก
ปาดูปากิ๊ก
บวย
นี่ พี่พี่นะ
เออเอาคำถามเด็ดเลย
พี่ไปดูใน TikTok เห็นเราสองคนนะตอนแรกก็ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงดังกันทำไมคนถึงอยากให้เราสองคนจิ้นกัน
ครับ ครับ
เราดูแบบดูธรรมชาติดูน่ารักคือดูไม่แสดงอ่ะเอาจริงๆงั้น
ครับ
ครับพี่
พี่ถามตรงไปตรงมาเลย
ครับ
เป็นแฟนกันจริงเปล่าเป็นแฟนกันเปล่า
ตอบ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 
เป็นเพื่อนไงก็บอกว่า
อย่าให้ถึงขั้นใช้เท้า
ตอบดี
อย่าถึงขั้นใช้เท้าสะกิดกันเลยลูกเอ้ย
เป็นเป็นเป็นเพื่อนไง
ตอบ
ไหลครับใช้ไหลครับเมื่อกี้
อ๋อ
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันตบด้วยปากเลยนี่
ไม่เป็นแฟนกันเปล่าเป็นแฟนกันเปล่า
โอ้ย
ถามจริงๆ
ก็
ก็
ตอบตอบดู
ก็ตอนนี้เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อตอนตอนนี้เป็นเพื่อนกันครับ
พี่ไม่เชื่อ
ครับแล้วอีกอีกสักหน่อยไม่แน่ครับ
ไอ้ไอ้ยะพี่พี่ไม่เชื่อถ้าคนที่ไม่รักกันนะถ้าไม่ได้รักกันนะเวลาจ้องตากันมันจะไม่เขิน
อ่า
อ่า
ลองดูลองจ้องคือถ้าคนที่ไม่รักกันเนี่ยสมมติถ้าพี่ไม่ได้รักกับพี่แป๊ะพี่จ้องตาพี่แป๊ะพี่ไม่เขิน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราสองคนน่ะถ้ารักกันคือคนจ้องตากันมันต้องเขิน
เขินไหม
ลองดูขอสิบวินาที
เอาลองดู
อ๋อลองดูลองดู
ลองดูพร้อมไหม
อ่ะ
น้องนุน้องปาย
เอาลอง
นุกกับปายครับสิบวินาทีพร้อม
ครับครับพี่
ครับ
จ้องตานะห้ามหลบตา
โอเคครับ
นี่แฟนคลับเขาดูอยู่นะพร้อมจ้องตาครับ
โอเค
ครับพี่
ไป จ้องตาครับ สิบ
อืมหนาเขามาอย่างเดียวหนาเขามาหน่อยไปดู
เก้า
เฮ้ยอย่าถอยไปที่
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วดูลักษณะเนี่ยคุณคุณน้องน้องผู้ชายในนุกอะ
น้องนุกน้องนุก
น้องนุกนี่นะโอเคน้องนุกแต่ลักษณะน้องปายเหมือนรังเกียจน้องนุกนะ
แหมพี่ดูพี่ดูก็พูดไปแล้วพี่ดู
กิ๊กครับผมชื่อกิ๊ก ผมชื่อกิ๊กมากับ
นี่
ซีแล้วก็มากับแป๊ะ
น้องนุกน้องนุกน้องปายวันนี้มีแฟนคลับเนี่ยอยากถามอะไรน้องนุกน้องปายเต็มเลยใช่ไหมฮะป๋าวันนี้ป๋ามี
ครับ
อาป๋าอาป๋าถาม
คำถามเยอะเลย
เขาบอกว่าคุณปุ้มปุ้ยนะครับเขาถามมาว่าปีใหม่ที่ผ่านมาน้องนุ๊กน้องปายบอกให้กำลังใจกันอย่างไรบ้างคะ จากน้องคุณปุ้มปุ้ย
จากพี่ปุ้มปุ้ย
ฮะ
ครับ
อืมอ่ะปีใหม่ที่ผ่านมาคุณให้กำลังใจผมยังไงอ่ะ
ก็ให้ให้กำลังใจในในทุกเรื่องราวที่เจอครับปีปีปีที่แล้วถือเป็นการเปลี่ยนแปลงของพวกเราทั้งสองคนเลยก็เ
ใช่ครับ
เออ
อืม
ป็นการ ก็เราผ่านมาด้วยกันแล้วครับ เป็นห่วงแค่เรื่องเดียวเรื่องของปีใหม่ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของพวกเราเฉยๆครับ
ครับ
อ่
อืม
ก็ให้กำลังใจ
ครับ อ่า
า อ่า
ก็ส่วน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 ตัวนุกเองนุกก็จริงๆแล้วพวกเราทั้งสองคนจะรู้กันดีว่าพวกเราให้กำลังใจกันมาโดยตลอดอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็ปีใหม่ที่ผ่านมาพวกเราก็ มันก็ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมครับแต่ว่ายิ่งมากกว่าเดิมมากทวีคูณขึ้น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 มากกว่าเดิมด้วย
อืม น้องนุกเป็นห่วงอะไรในตัวน้องปายในในปีเนี่ยในปีใหม่เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมว่าเป็นห่วงอะไรเขาบ้าง
หลายๆอย่าง ปีใหม่นี้ก็
เรื่องอะไรบ้าง
ก็ก็เหมือนกันกับปายครับเรื่องเรื่องสุขภาพเพราะว่าพวกเราต่างคนต่างทำงาน
อืม
ก็เรื่องสุขภาพนี่นะครับเป็นใหญ่มากๆเลย
อืม
ครับ
น้องปายล่ะบีเป็นห่วงอะไรน้องนุกเขาไหมอยากให้สมมติว่าอยากเป็นห่วงเรื่องอยากให้เขาแก้ไขพักผ่อนเยอะๆหรือว่าต้องกินเยอะๆอะไรเป็นห่วงเรื่องอะไรพิเศษไหม
ก็บอก บอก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 พี่ซีไปถ้าเป็นห่วงว่า
ทำไมไม่เรียกพี่บี
อะไร
ก็คุณก็บอกคุณคุณก็บอกพี่บีไปสิ
อ่า
เอาพี่
พี่บี
ว่า
พี่ซี
ซี
พี่ซี
พี่ซี
เขาชื่อซี
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวบีเดี๋ยวโอ๊ย
คุณก็บอกพี่ซีไปเถอะว่าเออที่คุณสิ่งสิ่งที่คุณเป็นห่วงผมอย่างนึงอ่ะเพราะ
เออ เออเป็นห่วงอะไรใน
เออ
เพราะว่ากลัวผมเจ้าชู้ก็บอกพี่เข้าไป
ตัวในตัวน้องนุก
ไม่ใช่
เออ
โอ้โห
ก็เรื่องการอาบน้ำแต่งตัวเนี่ยครับเต้าสล็อตครับเป็นคนช้าครับ
ทำไมอ่ะ
คนอื่นรอหมดครับ วันนั้นผมกับออฟสเตฟัสนั่งรอนุกธนดลแต่งตัวประมาณสามสิบนาทีครับ
นุก นุกก็เหรอ
เออแต่งตัวสามสิบนาทีเหรอ
นุกก็เหรอทำไมนุกผู้ชายน่าจะเร็วกว่าเปล่าทำไม
ครับ นุกเป็นคนที่สะอาดครับพี่ต้องล้างทุกซอกทุกมุมให้มันหมดจด
ซอก ซอกไหนที่คุณล้างมากที่สุดครับ
ไงล่ะ
บอกว่าคุณล้างทุกซอกดูผมอยากรู้ว่าซอกไหนของคุณครับที่คุณล้างมากที่สุด
มัน ตอบได้ไหมพี่ในนี้
ก็แล้วแต่นุกอะแล้วแต่นุกอะแฟนคลับก็ดูอยู่อะ
ไม่
แล้วแต่นุกอะ
โอ
แบนมา
เออ
เคมีแฟนคลับคนต่อมานะถามว่าคุณพันนราเลิศวงศาถามว่า
เนาะ
เวลาห่างกันหรืออีกคนหนึ่งกลับบ้านแบบว่าคิดถึงกันไหมเวลาคิดถึงกันเนี่ยวิดีโอคอลหรือแชทหากันคะพี่
อืม
อ๋อเวลาห่างกันก็คิดถึงครับคิดถึงมากคิดถึงมากเพราะว่าส่วนมากเราก็เวลาเราไปไหนเราไปด้วยกันถูกไหม
ครับ
อ่าเพราะว่าผมก็จะไปกับเขาเพราะว่าผมไม่มีรถผม <laughs> อาศัยรถเขาไป
โอ้ย
โอ้ยไอเราคิดว่าแบบคิดถึงเขา
คุณบอกที่พี่ เออ
แหม่อยู่ด้วยกันเพราะ
แล้วแล้ว
คิดถึงครับคิดถึงคิดถึง
ไม่มีรถ เออ
แล้ววิดีโอคอลไหมหรือว่าใช้แชทครับ
ก็ก็ก็ครับ ก็กล้าพูดเลยว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงมากนะครับเวลาเวลาห่างเวลาห่างเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันตลอดไม่ว่าจะนอนด้วยกันนอนนอน
อ่าอ่า
นอนนอน
บ้านนอนบ้านบ้านหลังด้วยกันอ่า
นอนเออ
นอนบ้านหลังด้วยกันแล้วก็
เออไปถึงขั้นบอกเฮ้ยเฮ้ย
แล้วแล้วแล้วคุณเวลาคิดถึงคุณใช้ใช้แชทหาหรือว่าคุณใช้วิดีโอคอล
เราเข้ากับที่ทำทาครับเราก็จะทำทีเป็นโทรหาเฮ้ยทำอะไรอยู่วะ
อ่า
อ่าประมาณนี้
อ่า อ่า
งั้นคุณล่ะคุณล่ะคุณล่ะ คุณล่ะ คุณหมดสิ่งที่จะพูด
คิดถึงเขาบ้างไหมคิด
เออน้องปาย
แล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
คิดถึงผมไหม
นี่ถามจริงนะอ่ะอ่ะเชิญครับคิดถึงไหมคิดถึงไหมคิดถึงน้องนุ๊กไหมปาย
ก็ อ่ะ คิดถึงก็คิดถึงเพื่อนที่อยู่เนี่ยแหละครับคิดถึงทุกคน
ปากแข็ง
เพื่อน
เพื่อนด้วยนะ
โอ้ย ต้องเดินแล้วนี่
นี่ถามจริงนะอยู่ด้วยกันเคยทะเลาะกันไหมเคยทะเลาะกันไหมเคยงอนไหม
ต้องไง
ก็
เคยงอนกันไหม
เคยเคยครับเคยครับ
ใครง้อใครก่อน
อ่า
ก็
ใคร
ใครวะ
ใครล่ะบอกบอกบอก
มีง้อไหม
ใครใครงอใครงอ
บอกพี่ดูไปสิ
พี่กิ๊ก ห่วย
ไม่คือใครขี้งอนกัน
เออใครขี้งอนน่ะ
คุณนุกไปไปขี้งอนไหมหรือว่าคุณขี้งอนกว่า
ใครขี้งอน
เออ ใครขี้ของเราก็ตอบสิล่ะ
ก็ตอบสิ เอาก็ทั้งสองแล้วกันครับถ้าเกิดผม
ฮะ
เออ
ตอบว่าเขาขี้งอนเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้เดินกลับบ้าน
เออ
เอาเลยเอาเพราะคุณไม่มีรถ
เวลาเขางอนเขาเขาเป็นยังไงนุกเวลาเวลาน้องปายเขางอนเนี่ยเขาเป็นยังไง
เขาก็ อันเอ้ยอันมาจะ
อุ้ยอยู่อย่าว่าอันมันตกแล้ว
อัน อุ้ยแสดงว่าเป็นคนเชียงใหม่แน่เลยอันเนี่ย
มันตกราวนิดหน่อยครับตกราวนิดหน่อย
เขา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 จะหน้าบึ้งครับเขาจะหน้าบึ้งแล้วเขาก็จะตาแข็ง อ่า
หน้าบึ้งกันแตก
เขาหน้า เขาจะหน้าบึ้งเขาก็จะตาแข็งครับ
พี่เคยอ่านในสัม
แล้วเขาก็จะไม่พูดอะไรครับ
พี่เคยอ่านในสัมภาษณ์ของนุกว่าผู้หญิงในสเปคของน้องนุกคือเป็น
ครับ
ต้องเป็นผู้หญิงแบบเงียบๆนิ่งๆ
ใช่ครับ เงียบๆนิ่งๆก็ปายก็เป็นแบบนี้ครับปายก็เป็นเป็นคนที่เงียบๆนิ่ง
ปายก็เป็นอย่างนั้นไหม อ่า
เงียบเหรอ
ๆคุณก็เงียบแหละถ้าเวลาอยู่กับผมคุณก็อาจจะไม่เงียบคุณก็อาจจะ
นี่
พูดเสียงดังร้องเสียงดังหน่อย
นั่นแน่
นี่
โกนด่าเหรอ
นี่
ไม่รู้
<laughs>
โอเค คำถามหนึ่งของคุณน้ำทิพย์สมภักดีคุณน้ำทิพย์สมภักดีถามว่าทั้งคู่ชอบอวัยวะส่วนไหนของกันและกันมากที่สุด
ครับ เอา
อ่า
เอาละ
เอาละ อ้าวคุณปายก่อนคุณปาย
เออ
คุณชอบอวัยวะส่วนไหนของเขามากที่สุด
โอ้ย อาจจะเป็นแววตาครับดวงตา
อ้าว
นี
แค่ม่
ก็จะ
แววตาแววตาเขาเป็นยัง
องตาก็รู้
โอ้ย
ไงครับ คุณถึงได้รู้สึกว่าชอบที่สุด
ดูกระล่อนดีครับ
เอานั่น
เฮ้ย
พี่เห็นไหมถ้าถ้าเขาพูดเลยก็แสดงเขาเขาจะเริ่มงอนผมแล้วเขาก็จะว่าผมกระล่อนแล้วก็แล้วก็แล้วก็เจ้าชู้
อ๋อเหรอ
เออแล้วเป็นไหมเราเป็นอย่างนั้นไหม
อันนี้พูดเอง
นุกเป็นอย่างนั้นไหม
จริง ไม่ไม่เป็นเลย
เสียงเสียงไม่สูงเลย
ไม่ถามจริงเขาเขาดูเจ้าชู้
เฮ้ยเฮ้ย
เขาเจ้าชู้คือเวลาเขาเขาจีบหญิงหรืออะไรเงี้ยเหรอแบบเขาจีบหญิงเหรอเขาขอเบอร์เขาขอ
ครับ
add ไลน์หรือไงหรือว่าอะไรครับคนนี้
เอ้า
ตอบที่เขาที่เขาถามคุณนั่นน่ะ
พี่ก็ถามไป
ที่เขาถามคุณ
ไม่ถามน้อง
ถามไป
เอาเหรอ
ปายถามน้องปายถามน้องปาย
ถามไปถามไป ที่บอกนุกเขาเจ้าชู้กันล่อนเนี่ยเขาเขาไงเขา
อ๋อเวลาจีบหญิง
เออ
ก็เขาไม่อาจจะไม่ได้จีบเองเขาเขาใช้เพื่อนไปครับ
มี ฮะกระล่อนจริง
อันนี้
ใช้เพื่อนไป
ถ้าใช้เพื่อนนี่กระล่อนจริงนะผมบอกให้นะ
เออ
คุณนุ๊กครับคุณชอบอวัยวะส่วนไหนของปายที่สุดครับ
อันนี้มันก็มันมันผ่านมาแล้ว นานมาก นุกชอบตรงตรงคอเขาครับ
คอ
อุ้ย
คอทำไมครับ
มันมันเอาโชว์โชว์พี่หน่อยดินี่เห็นไหมครับ
อะไรวะ
มันเป็นไงมันเป็นไง
มันเอามันมันนิ่มมันนิ่มครับแล้วมันก็ขาวด้วย
โอ้ คุณชอบผู้หญิงที่คอนิ่มและขาว คุณ
เป็นไงล่ะ
ผม
จากแม่กู
ผมชอบคุณมากเลยคุณมีหลวงพ่อสักองค์ไหมฮะให้ผม
เอาไปทำไร
แขวนคอหน่อยได้ไหมครับผมชอบผมชอบตัวคนอารมณ์นี้ผมชอบ
เออ
ชอบผู้หญิงที่คอขาวและนิ่มเออจริงเลย
เพิ่งได้ยินเป็นคนแรกด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่ไอ
ป๋าป๋าป๋า
เออ
ไป
อะไรฮะ
พี่ซีพี่ซี
ไปไปเขามี
ว่าไงฮะ
ไอ้ที่ผมที่ผมไม่ได้ถามนี่นะผมกำลังนั่งดูยอดไลค์อยู่ตอนเนี้ย
เสน่ห์
ทำไมฮะ
อ่ายอดเนี่ยสี่
ยอดวิวยอดวิวยอดไลค์เลยล่ะ
ยอดวิวเนี่ยฮะยอดวิวเนี่ยสี่สิบจุดเก้า เค ฮะ
สี่สิบเคแล้วคุณ
สี่หมื่น
ครับ
ตอนนี้แฟน
อืม
โอ
คลับของคุณดูรายการเราอยู่เยอะมากมายเลยนะฮะ
้
เออ
ครับ
คุณ
ขอบคุณค่ะ
อวยพรปีใหม่ได้ไหมคุณ
อ่า น้องนุ๊กก่อนก็ได้ครับอวยพรปีใหม่ตอนนี้มีแฟนๆเนี่ยแฟนคลับเนี่ยเขารอตั้งแต่เบรกแรกเลยอยากดูน้อง
ครับ
อ่า
นุ๊กน้องปายเอาเชิญน้องนุ๊กก่อนเลยครับ
ครับ โอเคครับก็สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลนะครับผมศิลปินจากสังกัดค่ายสิงห์มิวสิกนะฮะ
จ้า
ก็ อยากจะมาอวยพรปีใหม่ Happy New Year กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ขอให้พี่ เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมในปีนี้นะครับขอให้มีขอให้มีเงินมากๆขอให้ร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งไหนขอให้สมดังปรารถนาแล้วก็สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงนะครับขอให้มีความสุขมากในปีนี้นะครับผม
อืม โอ้น่ารักมาก
โอเค
อ่ะน้องปายค่ะน้องปาย
ได้อ้าวต่อไปน้องน้องปายนะ
น้องปายค่ะ น้องปายค่ะ
น้องปายครับเชิญ
สวัสดีครับผมปายปาริโอจากสังกัดสังกัดค่ายสิงห์เรคคอร์ดครับก็ใน
นั่น
อะไรในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีนี้ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีแต่ความสุขนะครับเป็นปีแห่งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดทั้งปีตลอดไปเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกเรื่องเรื่องร้ายๆก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่ามีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในปีใหม่นะครับ
โอ้ น่ารักจังเลย
เอ อเน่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 
นี่แฟนคลับแฟนคลับเขาขอมา
ว่า
แฟนคลับเขาขอมาว่า
ครับพี่
ว่าอะไรฮะ
น้องนุกน้องเอ่อพี่นุกพี่ปายหอมแก้มกันได้ไหมคะ กล้าหรือเปล่าไม่กล้าก็
เออ
ไอ
ไม่เป็นไรหอมแก้มมันได้ไหมคะ
เอาเอาเอาตรงนะครับไอ้หอมอะมันมันอาจจะได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดหอมไปแล้วรับรองว่าจบไลฟ์นี้ปั๊บแม่เขาโทรมาเอาคาดองน้ำผมนะพูดในใจผมเนาะบัง
เอ
เอากอด
อ่า
อ
คอก็พอกอดคอก็พอ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณ
นะ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
คร
มากนะครับ
นะครับ
ับครับ
นุกกับปายนะฮะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้นะ
โอ
เห็นไหม้เขาน่ารัก
ถือว่า
น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกัน
ป๋า
เฮ้ย
เขาน่ารัก
ผมอยากจะบอกว่านอกจากน้องเขาน่ารักแล้ว น้องเขาทำยอดวิวสูงสุดให้กับพวกเราเลยครับตั้งแต่จัดรายการมา
นั่นน่ะสิ โอ้โห
โอ
ก็ต้องบอกว่าเนี่ยเพราะว่าเขามีความน่ารักมีความเป็นธรรมชาติแบบนี้ทั้งคู่ผมรู้สึกว่า
้ ครับนะ
อันนี้แหละคือสิ่งที่ แฟนคลับชอบ
เออใช่
ผมดูผมยังชอบเลย
ต้องยอมรับว่าแฟนคลับเขาเยอะจริงๆนะ
น่ารัก ฮะ
ครับ พี่ไม่ถามอะไรเลยเมื่อกี้เลยพี่เนี่ย
อ่า ก็ผมก็ดูยอดวิวอยู่
เออ
ดูในยอดวิว
เมื่อกี้
นั่นดิ
เลย
คือตื่นเต้นหัวใจจะวาย